ก็เนี่ยต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ NONGYOSGAMER นะครับผม วันนี้ผมจะมาบอกเรื่อง quest ของ Xiaoyu นะครับผมการรออ่าข้อความของ Xiaoyu นะครับว่าทำไมมันทำไม่ได้สักทีนะครับผม ข้ามวันก็แล้ว ข้ามสองวันก็แล้วก็ยังไม่ได้นะครับผมเป็น quest นี้นะครับ รอ Xiaoyu ติดต่อมานะครับผม quest เนี้ยจริงๆแล้วอ่ะก็คือมันต้องรอนะครับผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ของเวลาจริงนะครับผม อย่างสมมุติว่าเราทำ quest นี้ตอนเที่ยงวันนะครับ เราต้องรอเที่ยงวันของพรุ่งนี้นะครับผมถึงเราจะสามารถทำ quest นี้ต่อได้นะครับ เพราะว่าเกมให้เราไปทำสิ่งต่างๆนะครับผม เช่นล่าบอส อ่าเก็บทรัพยากรภายในเกมนะครับ ก็เก็บ Echo เก็บหินเก็บอะไรไปเรื่อยๆนะครับผม อ่า อย่างผมอะรีบทำครับ ก็เลย
やっ、
ต้องรอเหมือนกันครับผม
この手に集え。やっ、
นี่ผมก็มาล่าบอสนะครับผม main ดี พี เอส ของผมเป็นนี่เลยครับผม เปี้ยนจินใช่ไหม
やっ、
น่าจะใช่
およ、静まれ。こうか。
มาดูกันว่าจะ drop ให้ผมไหม
危なかった。
มาเลยผมมีเกราะไม่กลัวหรอก
風を受け入れ。
ปึ้ง ไม่ตกนะครับ นี่ผมก็มาแค่นี้นะครับผมมาบอกเฉยๆว่า quest เนี่ยมันต้องรอนะครับผมเพื่อนๆยังไม่สามารถทำได้เลยนะครับผม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือว่าถูกใจก็ช่วยฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ